สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการโหลด wherostr สำหรับใช้งานทุ่งม่วงกันนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้า App Store หรือว่า Play Store ของเรานะครับ ก็พิมพ์คำว่า wherostr แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นแอปพลิเคชันให้เราได้ลองโหลดกันมาดูเราดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ wherostr ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยคนไทยเราเองนี่นะครับนี่ dev ถั่วของเรานะครับ มีฟังก์ชันมากมายเลย ไม่ว่าจะเรื่องของแผนที่เรื่องของข้อความเรื่องของรูปนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่าใช้งานง่ายสะดวกนะครับ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ที่สำคัญเลยดูตรงนี้นะครับ ไม่มีการเก็บ Data อะไรเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น Privacy อย่างแท้จริงนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วนะครับ เราก็เข้ามาจะพบกับหน้าแรกนะครับ เขาก็จะอธิบายว่าเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราก็มาคลิกที่ข้างล่างเลยนะครับ Get Start กัน โดยที่ครั้งแรกเราก็จะมาเลือกการสร้างบัญชีกันก่อนนะครับ กรอกข้อมูลไม่เยอะ แล้วก็ไม่มีข้อมูลส่วนตัวอะไรเลยนะครับ เราก็ค่อยๆกรอกไปทีละช่องทีละช่อง ตรงไหนที่ไม่ต้องการจะบอกก็ไม่ต้องมีก็ได้นะครับในช่องแรกก็จะเป็นในส่วนของชื่อนะครับ ที่เราต้องการจะให้คนในทุ่งม่วงหรือ nostr เนี่ยเห็นว่าเราใช้ชื่ออะไรแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเราก็ใส่รูปเข้าไปสักนิดนึงนะครับ สามารถอัปโหลดรูปจากในเครื่องของเราได้นะครับ อันนี้ผมก็ลองสมมุติขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นตัวนี้ละกันนะครับ ขนมน่ารักน่ารัก ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในคำว่า about นั่นหมายถึงว่าเป็นการอธิบายตัวเรานะครับ ว่าเราอยากจะบอกว่าเราเป็นคนลักษณะยังไง หรือว่าเกี่ยวกับเรายังไง ในตรงนี้ก็ลองใส่ดู ผมผมก็จะใส่ลองทดลองดูว่าเป็น photo นะครับ lover นะครับ แล้วก็ r and eat lover แล้วกันอ่านะครับ ในส่วนอื่นๆนี่เราสามารถใส่ได้ แล้วก็หรือจะตามมาใส่ที่หลังก็ได้นะครับ ในตอนนี้เราก็คิดว่าน่าจะพอแค่นี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็กด create ได้เลยนะครับในระหว่างนี้นะครับ ตัวระบบก็จะทำการอัปโหลดรูปที่เราเลือกเป็นอวตารไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็จะใช้ระยะเวลานิดนึง เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะพามาที่หน้าฟีดของเรานะครับ ฟีดนี้ก็จะเริ่มต้นแสดงด้วย แฮชแท็ก สยามสเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นแฮชแท็กที่ชาวสยามหรือว่าคนไทยเราเนี่ยนัดแนะกันว่าจะใช้แฮชแท็กนี้ในการโพสต์หรือว่าโน้ตลงใน nostr เพราะว่าในทุ่งม่วงมันจะกว้างใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะหากันเจอเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีของแฮชแท็ก เรามาลองโพสต์กันดูดีกว่านะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ เป็นการเริ่ม new post นะครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้นะครับอย่างนี้ทดสอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมทุกครั้งที่เราพิมพ์ใส่แฮชแท็กเอาไว้นะครับ สยามสเตอร์นะครับผม นี่ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเรียบร้อยเราก็จะมากดที่ปุ่มเขียวๆข้างล่างนี้นะครับ อ่า โพสต์เลย มันจะขึ้นเรียบร้อยนะครับ ว่าเป็น new post ขึ้นมาแล้วนะครับ โดยที่อีกจุดหนึ่งที่เรากดได้ก็คือตรงหัวกลมๆของเรานะครับ ตรงที่เป็นรูปอวตารของเรานะครับ กดปุ๊บ มันก็จะแสดงโพสต์ของเราทั้งหมด โดยที่สังเกตได้ว่าข้างล่างจะมีคนมาปฏิสัมพันธ์กันแล้ว นี่เป็นใครบ้างแล้วก็มากดที่ตัว activity ดูนะครับ จะเห็นได้ว่ามีคนมา กดอีโมจิให้นะครับ นี่ก็เป็นชื่อของคนคนนั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถ follow คนเหล่านี้ได้ โดยที่ตรงนี้กดได้เลยนะครับ หรือตรงนี้นี่มีคุณเฮียหมูนะครับมาแชร์ของเราไปนะครับ รีโพสต์ของเราไปนะครับ ก็กด follow เฮียหมูได้เลยที่ปุ่มเขียวๆเช่นกันนะครับ กลับมาดูตรงนี้จะสังเกตได้ว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ของเราด้วยนะครับสองคนนี่นะครับคุณอานกับคุณโนโตชินะครับผมอ่ะอันเน่นี่นะขึ้นมาเรียลไทม์เลยเห็นไหมครับ นี่เป็นคุณตุ๊กเจษฎาติ๊กนะครับ ก็ส่งข้อความมาคอมเมนต์โพสต์ของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยที่เราสามารถกดไลค์คอมเมนต์เหล่านั้นได้ที่ตรงนี้นะครับนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถคอมเมนต์กลับได้ด้วยนะครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ เราก็ทักทายคุณอ่านกลับไปนะครับว่าสวัสดีครับนะครับ แล้วก็กดโพสต์นี่มันก็จะไปขึ้น post successfully นะครับ ก็คือเราตอบเม้นต์คุณอ่านไปเรียบร้อยอ่ะอีกสักคนหนึ่งคุณโนโตชินะครับนี่เราก็ลองดูนะครับ ข้อความเดียวกัน สวัสดีครับ แล้วก็กด post นะครับ มันก็จะขึ้น post successfully นะครับผมอ่าแล้วก็ทำอย่างนี้กับทุกๆคนได้เลยนะครับเมื่อกดที่คอมเมนต์คอมเมนต์ของคุณอ่านนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคอมเมนต์ที่เราตอบกลับคุณอ่านก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เป็นการพูดคุยกันได้อย่างสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับว่าในทุ่งม่วงเราไม่ได้เน้นการโพสต์เท่ๆคูลๆแต่เราเน้นการมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ ทีนี้เรามาลองดูการคอมเมนต์ในโพสต์คนอื่นบ้างนะครับอ่าอย่างการนี้ของผมเองนะครับ กดไลค์ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดช่องคอมเมนต์นี่แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการจะคอมเมนต์คนอื่นนะครับอ่าอันนี้เราก็ลองสวัสดีนะครับ แล้วก็กดโพสต์ก็เรียบร้อยครับ แบบเดียวกันกับเวลาที่เราตอบเมนต์คนอื่นเลยนะครับ นี่เป็นเบื้องต้นของการใช้ทุ่งม่วงโดยคร่าวๆนะครับ แล้วโอกาสหน้าเรามาลองเทคนิคอื่นกัน สนับสนุนโดยตำรับเอ พร้อมสับสำหรับข้าวหวาน